อันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปวิธีการใช้งานตัวหูฟังบลูทูธ แอล พี สี่สิบ ตัว Lenovo ThinkPad นะคะ อันนี้นะคะลูกค้าได้รับสินค้าไปตัวกล่องเขาจะข้างหน้าเขาจะเป็นสีดำหมดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าดูข้างหลังนะคะตรงเนี้ยก็คือจะเป็นชื่อสีนะคะ ถ้าเขียนเป็นตัวหนังสือแบบนี้ก็คือสีดำค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นตัวหนังสือแบบนี้ก็คือได้รับเป็นสีขาวไปนะคะ แต่ว่าหน้ากล่องเขาจะเป็นสีดำเหมือนกันหมดเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเขาจะมีไฟขึ้นสีฟ้าอยู่นะคะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าชาร์จแบตอะค่ะ มันจะขึ้นเป็นไฟสีแดงกระพริบนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าแบตเต็มแล้วเขาจะขึ้นเป็นไฟสีแดงค้างค่ะ แล้วก็ลูกค้าได้รับของไปนะคะ รบกวนชาร์จแบตทิ้งเอาไว้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนการใช้งานนะคะ แล้วก็ตัวหูฟังสองข้างแบบนี้ค่ะ เขาจะต้องมีไฟขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าหูฟังสองข้างไม่ได้มีไฟขึ้นมาแสดงว่าตัวฝั่งหนึ่งเขาอาจจะเสียได้ค่ะ วิธีเช็คไฟคือลูกค้าต้องเอาตัวหูฟังออกมาจากตัวเคสก่อนค่ะ แล้วก็เอาใส่กลับไปแบบนี้ เขาก็จะขึ้นไฟแบบนี้มานะคะ แต่ว่าคือเขาจะไม่ได้แสดงขึ้นแบบนี้ตลอดนะ วิธีการเชื่อมต่อนะคะ ก็คือให้คุณลูกค้าเอาตัวหูฟังออกมาจากเคสก่อนนะคะ แล้วก็เชื่อมบลูทูธค่ะ การจับคู่อุปกรณ์ครั้งแรกนะคะ เขาจะขึ้นตัวบลูทูธมาช้านิดนึงนะคะ แล้วแต่เครื่องค่ะ อันนี้เขาก็จะขึ้นชื่อว่าเป็น ThinkPad แอล พี สี่สิบ นะคะ เชื่อมต่อแล้วเขาก็จะขึ้นไอคอนมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เปิดเพลงนะคะ ตัว แอล พี แปดสิบ นะคะ เซ็นเซอร์เขาจะอยู่ที่ก้านหูฟังข้างๆตรงนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าแตะหนึ่งทีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้างขวาหรือข้างซ้ายแบบนี้ค่ะ ตรงก้านหูฟัง เขาจะเป็นการเปิดปิดเพลงนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าแตะสองทีอะค่ะ ข้างขวาจะเป็นการเพิ่มเสียง ส่วนข้างซ้ายนะคะ จะเป็นการลดเสียงค่ะ แตะตรงเซ็นเซอร์สองทีนะคะ จะเป็นการเพิ่มเสียงลดเสียง แต่ถ้าสมมติว่าแตะทีเดียวจะเป็นการ หยุดเพลงแล้วก็กลับมาเปิดเพลงค่ะ ตัวหูฟังจะใช้งานได้ต่อเนื่องประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ ถ้าสมมติว่าแบตหมดแล้วให้ลูกค้าเก็บตัวหูฟังเข้าที่ตัวเคสค่ะ ถ้าสมมติว่าตรงตัวเคสอย่างเงี้ยค่ะ เขาขึ้นเป็นไฟสีฟ้าแสดงว่าเคสเขายังกักเก็บแบตอยู่นะคะ ก็เอาหูฟังทิ้งเอาไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเหมือนเดิมค่ะ เขาก็จะชาร์จแบตตัวหูฟังเข้าไปนะคะ